โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับมามาเริ่มกันเลย
ဘလို့ပြော
เฮ้ย หนักมาก ตัว
ငါ့ကို
Attack.
ဘယ်တော့ရဟုတ်ပါဘူးဒီညဟေးပါဟုတ်ပါဟုတ်ပါ
Defend.
ချိန်နေကြာပြီဘူးမသွားတာတစ်လုံးပဲရှိတာ။အော်နေအဲ့သဘောဒီကိစ္စပြပြတာငါလည်းပြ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 နော်ကောင်းပြီကြည့်ကောင်းတာမကောင်းတာဘယ်မှာတော့ဘယ်မှာတော့
คือทำอะไรบ่ได้ ขอเติมเงินก่อนแล้วกันนะจะรู้ขอ ขัดจังหวะนะ ขัดจังหวะนี้นะไม่ใช่
အာ
อุ้ยลืมใส่ก็ก็ นี่จะคงไม่ไปดูกัน แล้วนะ จะเอาให้ครบ เออวันนี้เปลี่ยนภารกิจผมจะทำให้ครบทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว ผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดจริง
ဘာလို့ပေါ်
งั้น ตัดไปตอนที่มันครบหนึ่งร้อยกันละกัน
ဒီ ဒီလောလည်းငါတော့
บายบายเอ้ย
ကြည့်လိုက်နေလဲငါလည်းငယ်ငယ်ကြည့်လိုက်မင်းအားရတော့ဆွဲတော့ပြည့်နေလေးပါကဲကလေးဆိုတော့အားရတော့ပြည့်
ครบหนึ่งร้อย โอ้ย ตก ใจหมดเลย งั้น ตัดไปตอนที่ ครบหนึ่งร้อยอันละทุก ครบหนึ่งร้อยอันทุก skill นะครับบ๊ายบาย
เพื่ออะไร
โอเคครับผมขอแค่นี้เนาะ
အော် okay okay
เหนื่อยมาก
ဖွင့်ချ ပါနော်
แค่นี้แล้วกันนะ ออกแล้วก็ไปสู้กันเลย <laughs> รู้สึกสะใจมากๆครับ
เพื่ออะไร
อืม
ဝက်
เออผู้ผม ผู้ชม
အာဆာ
เพื่อมา พักตรงเจ อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้วเหรอ
อืม
အော်
ร้อนอยู่นะ
ဒီမှာ တော့တော့
อีกได้เข้าวะ
တော့တော့တော့လာတော့တော့
อันนี้คือใหญ่
ชนะครับน้องๆ
အော်မတိတဲ့နေရာတော့သူတို့ရချက်ကျငယ်လေး ကြီးရ
What's much from
แล้วก็มันจะไปลงช่องยูทูบ TikTok เราอีก
သူတို့ရ ပြောတယ် တန်တန်တော့ဟမ်
ทำไมเราจะลง
မကြည့်လေလို့စင်မတက်လို့စင်မတက်ဆိုရလေတော့တော့ပြေပြေ
อืม อะไรดีอ่ะ
ကြည့်လိုက်ရတယ်
สัก
ยักษ์ตัวไหนใหญ่ที่สุดในโลก และตัวนี้ล่ะ
ตัวเล็กกว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ยักษ์ตัวเนี้ย ไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยมันเอ้ยไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยมันตัวเล็กกว่าตัว
เธอไม่เอาตัวนี้เหรอ ทำไมเธอไม่เอาตัวนี้
เข้าไม่ถึง ลุยก็ลุยเลยถ้ามั่นใจนะ ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องลุย ปกติอะด่านเนี้ยมันผ่านง่ายเอ้ยยากมาก เรามือโปรอะน้องๆก็เก่งขึ้น
ไม่เอายักษ์
ยักษ์ทำไม ยังไม่ได้อัพสแต็ก แน่นอน พี่ก็อยู่แล้วอ่ะนะน้องๆแป๊บนึง
အဲ့ဒါပဲလား
ตอบ แป๊บนึงเคส
အာရက်ဆက်ပါလေ
โอ้ยได้สี่อันเลยเหรอ เอ้ย ได้ดีได้ใจจังว่าอันนี้ก็ได้ฟรี ฟรีทั้งหมด ก็คือมันดีมาก
เราขอเล่นด้วย
ဟာရ
จ้าแบบไหน
အာ ဒီကြတာပြောဒီကြတာလက်ကားပေးလိုက်ချိန်တယ်
เดี๋ยว
จีจี
ဒီကြတာ ပြော
จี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 เปียจีจีเปีย妈妈妈妈
ဒီကြတာ အဲ့တော့
จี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 เปีย
ရ ကြရ
พูดจะได้แล้วจีจีแล้ว妈妈ชอบเปีย 妈妈 ที่เหลือแบบ
ဒီပါရှိ
อืม
ဒီပါရှိ
妈妈
အော်ဒီပါဒီပါအော်
<laughs>
Attack! ကြကြကြ
อะไร
สมองไปหมดแล้ว อากิระไฟเออร์ ตายกันรวมๆเลย ดูดินะ สลิงดับว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เย้
เดี๋ยว
မဟုတ်ဘူး
เราขอเล่นเกมเราบ้าง
เอาไปเล่นเกมนี้
เออเอามา
เล่นเกมนี้นะ
ดูเรื่องของเอวบ้าง
แป๊บนึงเธออยากเล่นเกมอะไรล่ะเดี๋ยวเราจะโหลดให้
เอ อ
ဘာပမာရှင်းလို့ရမှာ
อืมได้ดิอ่ะทุกคน
ဘာလို့ရှင်း လို့ရ
เลียบอกให้เอลโหลดเกมก็ไปเข้าที่ ไปเข้าที่อันนี้เลยนะคะนี่
อะไรก็เข้าเนี่ยเห็นไหมมันก็มีให้ดูอยู่แล้วนี่ตรง
ပမာရှာ
นี่ค่ะทุกคนเป็น happy mode นะ
เนี้ย เดี๋ยวสับสอเลย
ပမာလာ
เราก็เลิกเกมได้เลย
အဲ့ဒီဒီကောရ တယ်ဒါပေမဲ့
เลือกเกมนั้นก็ค้นหาเลย
တခါ ကျုပ်တော့ဟာတဲ့ဒိတ်ပဲနားမလို့ လူတိတ်ပဲနားမလို့ ဒါရထည့် ရမှာလားမသိမ ထည့်ရမှာလားမ သိဘူးပြ
เกมผู้หญิงเกมผู้หญิง
เกม for girl คือเกม ยูนิคอร์นคุกกี้ไม่มี
อืมอืม အ
มันไม่มีความสามารถเห็นไหม
ာ တော်တက ဆမပြေ
อัปเดตแอป
ขอเลือก
พุทธอู
อืม เอ้ยใครเล่นเหรอ
อืม
อะไร
อืม ว่า เกมผู้หญิง
တကယ်လဲကြည့်လည်းမကြည့်တော့ပြော
อันนี้ไหม
มันไม่สนุกเออ
တကယ် လဲမကြည့်
เฮ้ยมันไม่สนุกอ่ะ
အဲ့ ငါပို့ရ တကယ် ပေါ်ပါပဲ
ยังไม่เอาอันนี้แต่เล่นเล่นอันนี้เลย
အကြောင်းဒီ ကြောင်းလုံးရောမတွေ့
ละ
เราอยากเราอยาก
เล่น yes no ก่อน
เราอยาก เล่น ไม่เรา
ခဏမှငါ နေပြမှာ အဲ့
yes เล่น yes no ก่อน
အဲ့ ပို့ရ ပုံမှာငါနေတကြအကြောင်းပြမယ်
เล่น yes no ก่อนได้ไหม
ကြကြပြီး
อ่ะมา
အဲ့ပုံ
จบคลิปเลย
အဲ့မစင် အဲ့ဒါထည့် လိုက်မယ်ပုံထည့်လိုက်မယ်
คลิปปัญญาอ่อน บ๊ายบาย เกม ไม่เล่นเกมปัญญาอ่อนนะ
အဲ့ ပြီးအဲ့ ငါငါ လည်းပြငါလည်း ထည့်လိုက်ငါ ဖုန်းတော့ဒါပေမဲ့အမိုက်
อืมจบเลย
บ๊ายบา
ဖုန်းထဲမှာရှိ အမိုက်ဖုန်းတော့တင်လို့ရ
จบเลย
ย